เราจะมาเช็คพลังงานความรักในเดือนมีนาคมนะคะสถานการณ์ความรักเรื่องราวต่างๆกับคนรักเก่าที่จบกันไปคนที่เงียบกันไปหรือคนที่มีปัญหากันไปความรักของคุณในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรและสำหรับท่านใดที่เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ สถานการณ์ของคุณจะได้มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันไปอย่างไรนะคะสำหรับท่านใดที่เลื่อนผ่านมารับชมวิดีโอคลิปนี้ ก็ตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวเรามาดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณหรือความรักเก่าๆมีโอกาสกลับ คืนมาดีกันเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ ตั้งจิตอธิษฐานหยิบไพ่พร้อมๆกับอาจารย์10ใบ พลังงานพื้นฐาน สิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์ณตอนนี้ ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไร และความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบที่1 5ไม้เท้าใบที่2คิงถือดาบ ใบที่3 The High Priestess ใบที่4 10ไม้เท้า ใบที่5 7ถ้วย ใบที่6 6เหรียญ ใบที่7 2เหรียญ ใบที่8คิงถือไม้เท้า ใบที่9 Hermit ใบที่10ราชินีถือไม้เท้าเป็นการรอคอย มีความเหงา มีความคิดถึงแล้วก็แอบส่องบ้าง กับสถานการณ์ที่ผ่านมามันมีพลังงานของความไม่เข้าใจกัน ความขัดแย้งความขัดใจหรือมีพลังงานมือที่3เข้ามาแทรกในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ จึงทำให้ บางคู่บางกรณี มีความรู้สึกไม่ให้ความใส่ใจไม่ให้ความสำคัญกันเกิดการกระทบกระทั่งเกิดการบล็อกการไม่สื่อสารหรือการไม่ตอบกลับ บางท่านบางคู่บางกรณีเกิดความน้อยอกน้อยใจและมีพลังงานของการไปส่อง ส่องและเศร้าส่องและนอยส่องแล้วคิดถึง บางท่านแอบดูรูปเก่าๆคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอยากให้เขาวนเวียนกลับมายังรอคอยเขาอยู่ กับสถานการณ์ปัจจุบัน บางท่านอาจจะเป็นรักครั้งใหม่ หรือเริ่มต้นกับคนใหม่ๆบางท่านบางคู่บางกรณีอาจจะเป็นพลังงานหญิงรักหญิงชายรักชายหรืออาจจะเป็นคนที่ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว พลังงานมาเจอกัน เป็นสิ่งที่ดีเป็นการหยิบยื่นความสุขและ มีความจริงใจให้แก่กัน การบอกเล่าการพูดคุยเรื่องราวต่างๆสำหรับรักครั้งใหม่ที่กำลังเริ่มต้นนะคะบางท่านอาจจะมีงานเยอะงานยุ่งเวลาคุยยังไม่มีให้กันมากพอ ในช่วงความรักแรกๆแต่อดีตที่ผ่านมากับความรักคนเก่าๆครั้งเก่าๆอาจารย์ว่าเริ่มมีอีโก้เริ่มไม่ค่อยใส่ใจกันแล้วก็ต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างฝ่ายต่างรอการทักหรือการ take action นั่นเอง ทีนี้เรามาดูนะคะกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือมีปัญหากันหรือใครที่รอคอยคนรักเก่า ไพ่อยากบอกว่าเขา จะกลับมาหรือเปล่ากับการรอคอยครั้งนี้ คำตอบ5ใบ ใบที่1คือโอกาส ใบที่2 The Fool ใบที่3 6ไม้เท้า ใบที่4 6ถ้วย ใบที่5เริ่มต้นเพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจารย์บอกเลยว่า รีบพิมพ์น้อมรับพลังงานดีๆและคำทำนายดีๆหรือคำตอบดีๆ เรากำลังรอคอยโอกาสการกลับมาของคนรักเก่า ซึ่งมันมีโอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มต้นกัน นะคะหากใครที่กำลังรอคอยคนรักเก่ากลับมาหรือรอคอยการเริ่มต้นกลับมามีความสุขความสมหวังความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอคลิปนี้โชคดีกับการรอคอยคนเก่าๆสิ่งเก่าๆเรื่องราวเก่าๆหรือการกลับมาดีกันอีกครั้งหนึ่ง แต่สำหรับคนที่เริ่มต้น รักใหม่เริ่มคุยกันเริ่มคบหากันพลังงานของคุณในเดือนมีนาคม เป็นอย่างไรจะมีโอกาสได้พัฒนาหรือสร้างสายสัมพันธ์ กันไปแบบไหน ไพ่ใบที่1 4ไม้เท้าใบที่2 10เหรียญ ใบที่3 2เหรียญใบที่4ก็คือ2ถ้วย ใบที่5 5ไม้เท้า การวางแผนการแต่งงานการพูดคุยเรื่องถึงอนาคตความมั่นคงมีการคุยมีการเริ่มต้นมีความรู้สึกที่มีมิตรไมตรีต่อกันแล้วก็กำลัง ปรึกษาหารือหรือกำลังมีความ กลัวความกังวลใจบางท่านอาจจะคิด อาจจะกังวลใจว่า เขาจะมีเราคนเดียวหรือเปล่าเขาแอบคบหลายคนหรือเปล่า อาจจะเป็นความคิดของการคบครั้งใหม่ที่ยังไม่ไว้ใจยังไม่เชื่อใจ แต่อาจารย์เชื่อว่าไพ่ดีหมดเลย4ใบมีไพ่เสียอยู่ใบเดียวคือ5ไม้เท้า เพราะว่ามันอาจจะเป็นพลังงานของใครคนใดคนหนึ่งที่กลัว ความไม่ซื่อสัตย์กลัวความไม่จริงใจกลัวคบซ้อนกลัวมีคนใครคนใดคนหนึ่งมีคนเข้าหาเยอะ แต่ กับอีกมุมนึงอาจจะมีใครที่ไม่ค่อยมีเวลาคุยเพราะงานเยอะงานยุ่งแต่ความรู้สึกดีดีๆที่มีต่อกันนะคะเป็นความรู้สึกที่วางแผนอนาคตเลยทีเดียวความรักความเข้าใจกันแล้วก็ พร้อมที่จะแบ่งปัน เกื้อหนุนกันนั่นเองไม่เอาเปรียบกันนะคะกับความรักครั้งใหม่สามารถไปต่อได้ แต่บางท่านอาจจะมีงานที่ยุ่งงานที่เยอะหรือบางท่านอาจจะคิดมากอาจจะกังวลใจ ก็เลยทำให้การเริ่มต้นใหม่ๆยังตะขุกตะขักยังไม่ราบรื่นยังไม่สมบูรณ์เพราะยังไม่เชื่อมั่นซึ่งกันและกันนั่นเองอาจารย์ก็เชื่อว่า พลังงานนี้ เราต้องให้โอกาสนะคะเพราะอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยมุ่งมั่นในที่หน้าที่การงานหรืออาจจะเป็นคนดูนิ่งๆเฉยๆ เราอาจจะมองเขาไม่ออกว่าเขาคิดอะไรอยู่นั่นเองก็ขอให้ดูใจและคบกันไปนานๆกับคนที่เพิ่งเริ่มต้น รักครั้งใหม่ ก็ สำหรับท่านใดที่รับ ชมวิดีโอคลิปนี้หรือเลื่อนผ่านมาเจอวิดีโอคลิปนี้หรือกำลังอยากต้องการคำตอบที่ชัดเจนพิมพ์น้อมรับพลังงานดีๆเลยนะคะภายในเดือนนี้หากเรารอคอยหรือเรากำลังอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีความสมหวังและสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ